น่าสิเอา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นจังไดค่ะท่านผู้ชม ถูกกันบ่น้อค่ะ ผู้น่ะน้องปองถือกหลายค่ะท่านผู้ชม ค่ะถามไปถามมาเพิ่นว่าบ่ได้
ลอง
ก็อร่อย
ค่ะ
ครับ
ปาดค่ะท่านผู้ชม พี่น้องเพิ่นเห็นอันอยู่ต้นกล้วยไหม
ครับ เห็นบ่คือกันเนาะ
เพิ่นถือเห็นบ่คือกัน
เห็นเป็น 73ก็มี
อืม
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เจ้าถือบ่เฒ่า
ถืออยู่ครับพี่น้อง <laughs> มีเกือบทุกเซียนเลยครับผม
<laughs> โอ้ใครอยู่ได้เว้าคำนี้
3773นี่เกือบทุกเซียนเลย
พูดน่ะ
เห็นไพ่กระเป๋า
ครับ
ว้าวว้าวว้าวถือว่าเลข
เก่ามาเชียร์
ถือว่าเลขถือว่าเลขนั่น
ถือว่า
ถือว่าเป็นไง
น่ะ คนเลี้ยงงัว
เขาเจ้าปิดก่อน
พูดน่ะ คนเลี้ยงงัว
โอ้ พอร้องกลับมาแล้วน้ำเชียร์
ใส่ละเฒ่า
เนี่ย
ถือขี้มาลาง
ป๊า
เต็มเต็มเลยครับพี่น้อง
ดอีพ่อเขาเต็มๆเลย
เพิ่นบอกว่าให้ซื้อ7เลยลูก7เพิ่นให้บอกว่า70ถึง73คือยังเพิ่นบอกจำเชียร์ตะกี้ไหม
อืม แม่น
เพิ่นไล่เลยว่า
แม่ม
ซื้อ70ถึง74ได้อลูกนะเพิ่นให้ไล่มา
เลขเข้าซ่องหลายดิเฒ่า
เขาซ่องหลายดีครับพี่น้อง
ค่ะ มีอีกบ่เนี่ย
โอ้เพียบเลยครับผมทั้งพอสนินเซียนสุพรรณ
ค่ะ
โอ้นับบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเนาะสรุปให้เบิ่งอยู่เด้อครับผม สรุปให้เบิ่งอีกทีนึงอยู่ครับพี่น้องอันนี้คือเป็นข่าวๆไปครับผมว่าเซียนเพิ่น ให้โชว์ให้ลาภบ่ว่าจะเป็นพ่อหลองเนาะครับผม
โอ้ผู้ใดนี่73เต็มๆเลยนี่
พอชนิน พ่อชนินโค้งสุดท้ายเลขล่าง 4หาง
ป๊าดปอง
เน้นพร้อม
เน้นด้วย
เน้นพร้อม
<laughs> เต็มเต็ม พอชนินที่เพิ่นเคยให้
เลข 3ตัว
งวด แมนงวดว่างหันเพิ่นให้เขา3ตัวตรงๆงวดนี้ก็เกือบแตก3ตัวเลยครับพี่น้อง
ไปอันนั้น
ครับ
ไปออมสิน
ไปออมสินครับพี่น้องเนาะ
กับพ่อเจริญศิลป์ไปนำกัน
ครับ แต่ว่าเพิ่นก็จับอยู่37ทั้งบนทั้งล่าง3773ครับผม
โอ
พ่อช้นินนี่พี่น้องเนาะ พอสุพรรณกลับมาแล้วพี่น้องเม็ดเดียวครับผม
ป๊าด
ข่าวๆแล้วครับผมเพิ่นไล่บ้างหมดเลยน้ำเชี่ยเพิ่นไล่หมดเลยขาดตั้ง8 <laughs> เพิ่นไล่เลขหลักร้อยมันเลยครับ
อืม เพิ่นวาง37ไว้ข้างหลังเนาะ
ครับ
อีหลีเพิ่นบ่เอาแปดใส่ตัวเดียวเนาะ
แม่นอีหลี
แมน937 337
บัดนี้ตัวเด่นบนเพิ่นมีแปดอยู่เพิ่นบ่เอาแปดใส่
ครับ
เก่งๆคนที่คำนวณ
แมนสุดยอดเลยครับพี่น้องเนาะ
เพิ่นก็มีหลุดมีพลาดกันบ้าง
ครับผม มีหลุดมีพลาดเป็นธรรมดาเนาะ
เพิ่นยังเข้าสองตัวอยู่นั่น
ค่ะ ป๊าดเฒ่าปู่ปราสาทเข้าดิงวดนี้
ปูภาษาแตกเนาะ
แต่เห็นบ่พี่น้อง
ครับผม
FC ว่าให้เพิ่นเห็นบ่
นี่แหละพี่น้องเนาะ
อันเลขบ่เข้าเห็นบ่
ครับ
ว่าให้เพิ่นสารพัด
อย่าไปว่าให้ปูเด้อครับผมเลขเพิ่นกับว่าหลายพร้อมเนาะ
แม่น
ครับผม
น้ำเชี่ยบอกแล้วว่าเลขเพิ่นนี่เข้าเรื่อยเลย
ครับ
แล้วหางเดียวพร้อม
แมน
เพิ่นให้703บ่เฒ่า
703
บัดเพิ่นต้องให้ซอยอยู่แล้ว 3 คู่หนึ่งเนาะปอง
ครับผม ครับ7073
ค่ะ
เด็กคู่เดียวนึงเอามาตัด
ครับ
อืม
แมน
หกประตู
นี่แหละครับพี่น้องเนาะ
ป้าแต๋วแฮ่งเบิ่งเพิ่นคักตัวปู่ปราสาทเพิ่นเลยมักนำปู่ปราสาท7337
อีกหลายเซียนอยู่ครับพี่น้องเนาะนี่เพิ่นไม้เซียนบางปะอินเพิ่นกับเขาครับผม
ค่ะ เพิ่นน้อยใจเพิ่นโทรเว้าให้น้ำเชียฟังค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าพี่น้อง
ครับ
FC เพิ่นก็คอมเมนต์อยู่ว่าอั่นอย่าไปว่าให้เพิ่น เลขเฮาบ่รู้เนาะ
ครับ
มีเข้ามีหลุดเห็นบ่เข้าเต็มๆเลย
แม่นอยู่ เขาเต็มๆเลยครับพี่น้องเผลอบ่ได้เด้อครับผมปูป่าช้า
ค่ะ แม่น ค่ะ
นี่แหละพี่น้องเนาะ
นี่เด้เฒ่าผู้ใดนี่
อันนี้พอสุโขทัยครับผมเพิ่นให้เขาเลข้วิ่งครับพี่น้องเนาะ
โอ 703คันเพิ่นตัดเนาะ
ครับ793 783ครับผมแต้มเดียว
โอ้แต้มเดียวพอ
ครับ หลายเซียนอยู่ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเก่ามาเชียร์แม่วินก็เอาอยู่ครับพี่น้อง
นี่ที่พี่น้องมักเนี่ย
ครับ
เลขดับล่างแม่วินนี่แต่เบิ่งพี่น้องสิขอเลขดับก่อนพอสำเนียงก็เอาอยู่
ครับ ครับ
พอจอยก็อยู่เด้อค่ะเพราะว่า
ไปลักลอย
ไปหลักร้อยเพราะว่าพอดับหลักสิบ
ครับผม น้ำเชี่ยจับเลขก็สิว่าแม่นเขาอยู่บ่
เข้าบ่ฮะ
ก็เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
เนาะ
ครับผม อันนี้เป็นข่าวๆพี่น้องครับ ดีใจนำพี่น้อง FC เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์เด้อครับผม ครับ
อ๋อเลขล่างกับเลขบนน้ำเชี่ยจับนะคะท่านผู้ชมที่ว่าขอความร่วมมือให้พี่น้องซอย
ครับ ครับผม
เขาทั้งบนเขาทั้งล่างบ่แม่นบ่
ถ้าจะแม่นเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วน้ำเชียร์เขาทั้งบนทั้งล่างแน่นอน
เนาะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
เพราะว่าตัด4ตัด8ตัด2ออกครับผม
เพราะว่าให้พี่น้องซอยตัดนะ
แม่น
ถือกันบ่ค่ะท่านผู้ชม
เลข ครับ
ค่ะ
ดีใจนำพี่น้อง FC เด้อครับผม
แม่น
ครับ ดีใจน้ำเซียนที่เพิ่นคำนวณเลขแม่นๆ
พู้นน่ะเพิ่นมาแต่เลี้ยงควายเพิ่นก็แล่นมาค่ะท่านผู้ชม
ให้พี่น้อง FC ครับ <laughs> พี่สาวครับผมครับ
ค่ะผู้หนึ่งก็ไปแล้วค่ะท่านผู้ชม
เอาสู่กันต่อ
ให้ว่าฮ้องกันอยู่เถียงนาพุ่นน่ะค่ะ
มาสิเอาคักๆอยู่
ครับ
เดี๋ยว
เลขลาวก็เข้าดี
ครับ
เป็นช่วงเนาะค่ะท่านผู้ชมคือว่าล่ะค่ะ
เลข แมน พี่สาวเกาหลีพอเจริญศิลป์
เป็นช่วงก็ เป็นช่วงก็ให้ได้เว้าแหน่เด้อ
ครับ
ให้พี่น้องเพิ่นได้
แมน ครับพี่น้อง
ป๊าดเลขอันเลขพี่สาวอันใจดีเนาะเฒ่าเนาะใจบุญ
สาวใจบุญเนาะ
เลขวิ่ง
งวดก้อนให้6กับไปเขาลักลอย
อืม
งวดนี้ให้8กับไปเขาลักลอยครับผม
สายด่วน99เนาะเฒ่าโอ้แม่น
สายด่วน 99ก็สุดยอดครับผม
เดี๋ยวนี้คือขอตัวไปหาบักโจกกันเด้อบ้านนี้ไปทำงานมาให้
อืม <laughs>
ครับ
ค่าเลขกันเด้อ
ครับพี่
เพิ่นซื้อ36ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เป็นซื้อ36ครับ
เพิ่นซื้อ36โอ้ย
ครับปลาเล็กอะมาทั้งสองตัวเลยครับผม
เอาปลาเล็กเข้าบ่
ครับ
โอ้อันปลาเล็กพี่น้องขอเบอร์โทรอันน้ำเชียคุยกับปลาเล็กอัน บ่แพงเด้อค่ะเบอร์โทรแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ค่ะ ทางช่องบ่แพงค่ะ
ครับ
เพิ่นบ่ให้หลานเพิ่นสิด่าค่ะท่านผู้ชม
เอา ก็เข้าใจตามนี้เด้อครับพี่น้องครับผม
ค่ะ แม่นค่ะ หลานเพิ่นสิด่าเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะคันเซียนสำนักใดให้น้ำเชียก็ให้คือเก่า
ครับ
ค่ะจังปู่ปราสาทเห็นบ่เพิ่นประกาศบอกในไมค์เลยนั่นเลย
เนียน โอ้เนาะเลขเพิ่นหางเดียวเนาะ
ป๊าดแน่นอน
703ตัดเล่น
ค่ะ
73
หลังจากเพิ่นหลุดมาจักงวดสองงวดรึงวดเดียว งวดเดียวเหรอ
งวดเดียวว่าครับผม
อืม
งวดที่เพิ่นให้
อาจารย์สอนี่ โอ
ยังได้จานซอเต็ม้เต็มเลยวะ
ย
38
เต็มเต็ม
38
โอ้แต้มเดียว
แต้มเดียวอีกแล้ว
เต็มเต็มค่ะท่านผู้ชม 38
98จนซื้อ38 98 98เพิ่นก็ไปออกกัน
ออมสินแล้วเนาะ
ออมสิน
ค่ะ
เพิ่นรอรุ่น38อยู่ออก37จ่อย
แม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ เอา
เลขสองหางนึงก็ได้
ครับ
โอ้ค่ะท่านผู้ชม
ได้เต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ละเสี้ยนครับผม
ค่ะ
ยอด โอ้
โอ้เลขเข้าซ่องหลาย
ครับ
นี่ถือข้อคนมาก่อนลูกขึ้นมา
ดีใจค่ะ
เขา หลายคนเด้
เขาหลายเนี่ยตะปองเบิ้งอยู่นี่แม่นหมดเลยนี่ลางครับแม่
พอร้อง
นี่หึงคักนี่
นี่ก็
อันนี้แต้มเดียว
ที่ เต็ม
ปาดดีใจนำพ่อ FC เพิ่นถูกสายด่วน 99เกือบล้านแหมเฒ่า
พ่อสนิน โอ้เนาะ
อืม
เพิ่นโทรมาอยู่ครับ
เพิ่นโทรมาเพิ่นว่างึดหลายนำเชียครั้งแรกที่พ่อถูก
ดีใจนำเพิ่น เพิ่นก็ได้ปลดหนี้ปลดสินกันเนาะ
แต่ว่าเฒ่าเพิ่นโทรมาแหมค่ะท่านผู้ชมอันมื้อสุดท้าย
นี่จะเรียกกัน
เพิ่นถามว่า
สรุปแล้ว
เลขวิ่งตัวใดสายด่วน3
บ่ต้องเสียใจ
เป็น
บ่มีผู้ถือ
โอ้
คือว่าถึงเรียกกันนิยม
อีย้อนถือ100,000
โอ
ผู้เดียว
้
มาถือหรอกพี่น้อง
โอ้
ว่าเป็นหมาเจ้าคนมาสันมาเจ้า
ถือแต่น้ำเชี่ยนี่ละ
ถูกแต่นำเชียกับเก่ามาเชีย
มันออกตัวไหนก่อนเลย
ออก 73บนล่างนี่ก็แมน
นี่มันท่านไหนเหมือนเดี๋ยวมากูเด้อ
บ่สิเบิ่งกับ
นี่ก็ได้ละ
ค่ะ
ปูเบิ่งสิ
บอกเขาต้องเอากับปุกไปให้เบิ่งดิ
นี่ก็แมนครับ
ของใคร
อันรู้บ่หูจัก
พอร้องอำเภอเพ็ญครับผม
อันนี้
อันนี้ก็อีกเสี้ยนหนึ่งเป็นโทรมา
หมดแล้ว
โค้งสุดท้าย
ครับ
โค้งสุดท้ายเขาก็ปล่อยไปว่าหันเขาเจ้าซื้อบ่
อันมึงบอกกูละได้สองคนสาม
เออ
อันนั้นเขาก็ลงว่าหันติ
ป้าแต๋วเพิ่นก็ถามแต่น้ำเชียเด้อค่ะน้ำเชียก็บอก
ลงหลายมือแล้วพอ ประมาณ 3-4มือแล้ว
วิ่งสาม
มันเป็นแบบโซ่
วิ่ง 3วิ่ง
วิ่งสาม
สรุปไหม
7เด้อป้าแต๋ว
แต่ละเสี้ยนก็เลยเรียกว่าโค้ง
วิ่ง
อัน
สุดท้าย
3 วิ่ง 7 วิ่ง8
นี้เต็มเต็ม
นี่เต็ม
กูเขียนไว้อยู่อันมึงบอกกูได้เจ็ดนั่นสามคนสามนั่นได้สอง
อืม
เลขวิ่งนี่ว่าบัดนี้
คน ปัด
วิ่งกันเด้
นี่
ปอบสิปึก
เอาให้พ่อใหญ่เบิ่งแหน่
วิ่งเลยทั้งบนทั้งล่างเลยพอ
นาย
สามตัว
แปด
ถ้าตัวนี้ว่าเป็นหลักร้อยเนี่ย ตรงๆนี่
ไหน
เอานี่ให้พ่อใหญ่เบิ่ง
นี่ได้รักร้อยเพิ่นก็มีแม่
บ่แม่นนี่ไหม ตัวนี้ไหม
วิ่งสาม
ไหน
แต่ตัวนี้มาอยู่เป็นหลักร้อย 763
นี่เอาให้พ่อใหญ่เบิ่งของแท้อันนี้
มันบ่แม่นมัน 863
แต่เลขล่าง
มีผู้ซื้อนำบ่นอเลขวิ่งสองตัวนี่มัน
โอ้ 863บ่
แปดดิเดี๋ยวนี้
เออ
วิ่งบน3กับเขาวิ่งล่าง
873 มันบ่
นี่เด้เรียกร้อย
เขา
วิ่งล่างเก็ต
873
แมน
873
นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่อาจารย์สอ
ซุ่มได้เขาซื้อบ่เดี๋ยวนี้
ของแท้นี่ต้องยึดใบสองอันนี่
ของแท้บ่น่ะ
สายด่วน
นี่ของแท้
เลขสายด่วน
นี่ผู้นี้เนาะ
อันนี้นี่อ่านว่าล่าง อันนี้อ่านว่าบน
ด่วน
เต็มเต็ม
บนเต็มเต็ม
อุดรนี่
เต็มเต็ม
ว้าแผ่นนี่ถือทอดตัวนี้
อืม
อันนี้บน
ล่างออกตัวเลย
ก็ตัวเดียวกัน
ล่างออกนี่
ออก
อ่าง
ออกตัวนี้
73 บนออก 73
ยายเกียงได้ 3,000ยายบนได้ 6,000
บนก็ 73
แม่น
ผมโกว่าถือแจ็คคนมิตรกว่าเอากูไปรดน้ำมนต์เนี่ยบอกเป็นเต็มน้ำมนต์มาหลายๆได้อมื้อนั้น สิมาโหดแม่นหมด
โอ้บ่ครับครับ
เอา
เอาค่ะท่านผู้ชมสู้ๆกันใหม่ค่ะ
คือ 83ไหม
เดี๋ยวน้ำเสีย
เอาคือว่า
ครับผม
ไปตามให้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
ไอ้ซื้อ 83 ผมยังว่าไอ้คือบ่ว่า 82 83
สวัสดีครับ ดีใจนะพี่น้อง FC ครับผม